มาดูทองคำต่อเนื่องจากเมื่อวานกันนะครับ ทองคำเมื่อวานเนี่ยก็พักตัวอยู่ใน range sideway ตรงนี้เนาะ แล้วก็ ผมได้ วิเคราะห์ โครงสร้าง major ใน time frame day นะครับว่า ยังอยู่ในช่วงที่มีโอกาสเกิดโมเมนตัมขาลงเนาะเพียงแต่ว่า swing low เนี่ยยังไม่ confirm นะครับแล้วก็ swing high เนี่ย confirm กดลงมาแล้วนะครับทีนี้ถ้า low ไม่ confirm เนี่ย เราก็ยัง มองเป็นโมเมนตัม downtrend ใน day ยังไม่ได้นะครับ ทีนี้วิธีการมอง swing trade เนี่ย ผมจะใช้ 4 ชั่วโมงเป็นหลักแล้วกันนะ 4 ชั่วโมงเนี่ย มีการพักตัวนะครับอยู่ช่วงนี้ ซึ่ง stage เนี่ยเรามองเป็น sideway เนาะ ทีนี้เมื่อวานที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับเมื่อวานวันที่ 7 เนาะก็ราคาอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับเสร็จแล้วราคาเนี่ยก็ ไม่ได้วิ่งไปไหนไกลนะครับยังอยู่บริเวณที่เดิมเนาะแล้วก็จุดเข้าเราเนี่ย ที่เดิมยังใช้ได้อยู่นะครับก็เป็นช่วงที่ราคามีการพักตัวเนาะ หน้าเทรดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีทุกวันเนาะราคามันไม่วิ่งนะครับ ถ้าผมดูจากตัวเนี้ย ถ้าเราวิเคราะห์ก็จะเหมือนกับเมื่อวานเลยครับ เพราะงั้นทองคำวันนี้ผมว่ามันไม่มีอะไรในหน้าเทรด สวิงนะแอบไปดู day trade แล้วกันครับถ้างั้น ผมดู15 นาทีเนาะ15 นาทีโมเมนตัม ปัจจุบันเนี่ยเป็นขึ้นนะครับ ปัจจุบันนะ15 นาทีเราใช้ตรงนี้เนาะ ก็ อย่างนี้แล้วกันครับ ในเมื่อไม่มีอะไรให้เทรด ในหน้า swing day trade เนี่ย ถ้าเป็นผมนะผมจะใช้โครงสร้างเนี้ยเป็นหลักนะครับนะอันนี้ก็มีการยกตัวขึ้นมาอยู่เรื่อยๆเนาะ วิธีการทำโครงสร้างที่เป็นเทรนด์ ใน กราฟจริงๆนะครับกับในตำราเนี่ยบางทีมันไม่เหมือนกันนะ ในตำราเนี่ยบางทีเขายก low ยก high สวยๆอย่างนี้เนาะเราก็วาด trend line ขึ้นแต่ในชีวิตจริงเนี่ยบางทีมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ยุกยักยุกยักอย่างนี้ <laughs> เราก็ลากเทรนดักไว้ครับ แล้วเราก็ assume swing เอาแบบนี้นะครับ เนี่ย คือถ้า swing low เขาทำใหม่เราก็ต้องอัปเดตเทรนขึ้นมาแบบนี้ ก็หน้าเทรด day trade เนี่ยถ้ามีการ break out trend line นะ15 นาทีเนี่ยเพื่อนๆลองลากตามกราฟตัวเองดูนะครับ ถ้า break ออกมาเนี่ยก็สามารถโฟกัสตำแหน่ง sell ได้เนาะแล้วก็ถ้าลงมาเนี่ย เราก็ต้องดู state นะ ถ้า state มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนแปลงในหน้า day trade เนี่ยเราก็สามารถที่จะ set up ได้นะอย่างเช่นสมมติ break out ออกมา แล้วก็มา sideway ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ทำ liquidity หน่อยนึงปึ้งแล้วก็ย้อนกลับเด้งกลับแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเราก็สามารถมองโครงสร้างที่ จะ follow buy ได้นะครับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นตัวอย่างนะครับ หรือว่า เขา break out trend ออกมาแล้วก็วิ่ง sideway อย่างนี้ เราก็รอนะครับให้มีการ break out ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะแล้วก็ หาจังหวะเทรดเป็น day trade ได้นะครับแต่ว่าควรจะมี reference มาจาก high time frame เนาะแต่ว่าในเมื่อมันอยู่ในช่วง sideway แบบเนี้ย reference บน high time frame เนี่ยมันก็ต้องรอค่อนข้าง ที่ต้องรอนะใช้เวลานะครับก็ 90% ของกระบวนการเทรดทั้งหมดในการใช้ระยะเวลาเนี่ยก็ อยู่กับการรอคอยนะครับ ส่วนอีก 10%เนี่ยก็คือมานั่งทำ trade setup แล้วก็ มานั่งเทรด เทรดจริงนี่แหละเนาะสำหรับนักเทรดที่เป็นสาย indicator หรือสาย manual ที่ไม่ได้ใช้พวก EA หรือว่า bot trade นะครับ ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ตอนนี้มันยังเห็นภาพอะไรไม่ชัดเนี่ยก็ยัง setup อะไรไม่ได้ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ